สำบายดีพี่น้องครับตอนดึกๆตอนนี้ตีสามครับ บรรยากาศตอนเก็บของของเขาโดยความทุลักทุเล บ่ต่างกับบุญบั้งไฟดอกพี่น้องเอ้ยขี้ตม เอ้ยขี้ตมแล้วผู้นอนก็จะมานอนจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดนี่แนวปลุกก็บ่ลุกอะ อยู่หม้องเก็บของพอดีซั้นเดะบัดนี้ แล้วก็ มีแต่น้ำเด้นี่หม้องเลานอนอยู่นี่เมาจั่งใดเมา เมาคักเมาแหน่แท้อ้าว รถก็ถอยเข้าบ่ได้ครับพี่น้อง ตกขี้ตมแล้วถอยเข้าบ่ฮอดไอ้ดากบ่ซนเวที เก็บของยากอีกละ ด้วยความทุลักทุเลวานบ่ลมปานใดเด้พี่น้องแต่มื้อเช้านี่หลังจาก คนย่ำแล้วว่ามันสิแน่นบ่แม่นน่ะ มีร่องน้ำ ถอยสามเที่ยสี่เที่ยพู้นคันนี้ ถอยแล้วก็มาตกอีกถอยแล้วก็ตกอีกอยู่ก็เลยจอดไว้นี่เลยครับ มื่นขี้ตมมื่นน้ำครับขึ้นบ่ได้ ที่มันจอดอยู่นี่ ยกของมาเลยก็บ่ง่ายเด้บัดนี้ของหนักเนาะเหล็กเนาะ อ่านรถหัวหน้าเฮ็ดก็เอียงเทเล่ลง ล้อหนึ่งมันลงเลิกโพด ก็บ่อยู่แล้วลมลม อันนี้คันมัน คันแม่นมันแจ้งบ่เป็นตาเบิ่งจักเม็ดเด้พี่น้องสนามหม้องนี้ เทิงขี้ตมเทิงเป็นเละไปเลยวะ คนย่ำ บวกน้ำ แต่ทีนี้มันที่สำคัญคือเขาเจ้ารื้อแคมป์ก่อสร้าง ไม้ก่อสร้างมีตะปูนำเด้บัดนี้ เนี่ยจั่งซี้ครับ ไม้จั่งซี้มีตะปูนำเด้ครับนี่ ครับ ถอยมาถึงจังหวะตะปูหงายขึ้นก็เอาล่ะงานเข้าแล้ว ตะปูบ่พอได้เป็นน็อต หัวน็อตแหลมแหลมอั่นน็อตที่อั่น ใช้เจาะเหล็กอิหยัง แทงล้อรถก็โอ๊ยเสร็จเลยแหล้ว ทางในออกบ่ทันได้ครับตอนนี้ นะครับ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ ปกติเราก็ต้องถอยรถส้นนั่น ฟ้าไก่ ใกล้เวทีเลยครับมันยังเก็บของง่ายสะดวก อันนี้ก็ห่างอยู่เป็นว่าพุ่นมันก็เลยสิยากแหน่ แต่ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกครับมันก็สิเกิดความล่าช้าเนาะ ตรงตัวเวทีตั้งอยู่นี่มันเป็นปูนครึ่งหนึ่งครับ มันเป็นแห้งอยู่ดอกหม้องนี่หม้องตัวเวทีตั้งแต่ว่าหม้องหน้าเวทีมานี่ ช่วงหน้าเวทีมานี่ประมาณ สองสาม วานี่เป็นตมเลยครับเป็นน้ำเป็นตมเลย ยากลำบากของทีมงานครับ โอ้ยก็เงินแต่ผู้นอนนี่ดอกสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ถ้าเพิ่นปลุกเราก็บ่ลุกนะ นี่ครับ เพราะมันบ่ปลุกเด้พี่น้องปลุกแล้วเราบ่ลุกสิเฮ็ดจั่งใด ระวังเอายามมัน ยามเก็บของ ว่าแต่รถบ่ถอยเหยียบก็บ่เป็นหยังดอกครับ เป็นตมเป็นลม เพิ่นผันได้คนแหน่อยู่นี่ครับเมื่อคืนพี่น้องคนผันมีแหน่อยู่เด้ หลายเติบบ่แม่นมีแหน่ดอกหลายขี้ นี่ล่ะพี่น้องขี้ตม นี่ครับขี้ตมนี่ครับ ปานเอาบุญบั้งไฟแล้วพี่น้อง เล่นตมกัน หม้องนี้ร่องลึกเลย คนทั้งหลายเฮ็ดจมใส่บ่ว่าหั่น อย่าว่าเอียงเทเล่จมลงเลิกเติบอยู่ โอ้จมลงห้อยนี่ครับนี่ โอ้ก็เลิกแล้วหม้องนี้ เป็นหลุมเลยตัวนี้ไหม เป็นหลุมเลิกเลยพี่น้องเพียงหัวเข่าพุ่นแหละ แล้วก็หัวเข่าอีก บริเวณนี้รถมาบ่ได้เลยครับ แถวนี้เป็น ลมไปหมดแล้วครับ ตกนี่ที่ว่าหั่นน่ะเสียคุมอ่ะ ตกนี่ที่ว่าหั่นน่ะ เออ
ติดตั้งแต่บ้านนั่นแหละ
เออแต่เพราะมันเลิกเอียงเทเล่แล้วมันลงเลิกครับ ยากลำบากเวลาทำการทำงานครับ ก็ยากผู้เพิ่นเฮ็ดล่ะว่าพี่น้องสะท้อน ถ่ายทอดความรู้สึกให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆว่ายามยากก็ยากอีหลีเดะครับเพราะว่ามัน อุปกรณ์เราก็ มันใช้พื้นที่พอสมควร เวที รถ แล่นเข้าแล่นออกเหยียบดู๋ต่อดู๋ก็บัดเป็นดินหล่มเดะบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องห้องห้อยรถร่องรถ คันคันนี้มัน ถอยไปบ่ได้ครับโอ้นี่ก็เป็นร่องบักเลิกเลยครับ
ยาก ทำหาไม่อ่ะมาโอ้ย
มีแต่ปูบ่หลาวที่
หมอ มันมันนี่แหละ
เออห้อง เอาอย่าไป เอาไปแบกไม้อย่าเบิ่งกันนะไม่มีงูเหี่ยวเกี่ยวขอนี่ฮะมีแมงงอด
ตารถ
เอาคือเจ้าบ่ไว้รอฟังนี่นำเอาติโก เอาไว้หม้องเดียวเลยติ
ยาวเก็บกับบ้านกัน
สะพานขวมขัวเป็นสะพานขวมห้วยติ บ่เฮ็ดให้ข่อยแต่ที่แรกตอนข่อยถอยมาซั่นน่ะ
เออ
ถอยมาสองเที่ยก็ตกสองเที่ยเว้ย
คนที่ว่าหัวหัวซ่าพนักงานนี่แหละหัวหัวซ่าพนักงานนี่แหละ
สะพานนะ
ลูกพี่พี่
นี่นี่ อันนี้ร่องนี่ได้อยู่ดอกที่นี่ เออคือบ่ใส่นี่แผ่นเนี้ยนี่เอาหันมันหลายแล้ว
ที่ตอนเสียบ ต้องเป็นหน่อยๆดิ
ใส่ไม้ห้อง ยามแล่นออกเอาแล้วพี่น้อง
เสียเวลา
เฮ็ดน่าสิพอได้อยู่แล้วคันนี้แต่ว่าเวลาถอย เขาไปเอาเหล็กเวทีน่ะ เห็นอยู่หม้องหั่นเห็นอยู่ นอนอยู่หั่นบ่ปลุกพี่น้องขึ้นละแม่ง นอนแช่น้ำซ้ำนี้เลยนี่ <laughs> แล้วว่ามันเย็นดีแต่นอนแช่น้ำคักแต่ หายใจอยู่ดอกพี่น้องไปตรวจสอบแล้ว โอ้ คนเมาคนหลับแม่นเนาะ คันบ่ปล่อยให้รู้สึกตัวเองมันก็ยากล่ะผู้ มาเอาไปเอาไอ้ให้เลา รู้สึกตัวแล้วให้เลาลุกหนีเองจั่งสิได้ แนวปลุกก็บ่ลุกเนาะ ก็สิว่าจั่งใดล่ะ เอาบรรยากาศรถครัวสิออกมาได้บ่น้อก็ได้รถครัว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีบ๊ายบายพูนๆ